ดังนั้นแล้วสิ่งที่ท่านจะต้องทำก็คือทำบุญบูชาวัตถุมงคลโดยผมนะครับจะเป็นสะพานบุญ คุณกับผมทำบุญร่วมกัน สวัสดีครับ filmthasungaครับ วันนี้ฟิล์มก็จะพาทุกท่าน มารับมงคลต้นปีกัน มาทำบุญใหญ่ต้นปีกันสำหรับพี่น้องญาติธรรมทั้งหลายที่ติดตามฟิล์มมานานแล้วนะครับสำหรับลูกค้าเก่าๆก็ดีนะครับ หรือว่าคนที่กำลังเข้ามาใหม่เพิ่งมารับชมนะครับ ช่อง filmthasungaก็ขอเชิญชวนตรงนี้เลยนะครับ ว่าวันนี้เนี่ยฟิล์มจะพาทุกท่านนะครับและขอเชิญชวนทุกท่านมาทำบุญร่วมกันกับฟิล์มสงสัยไหมครับว่าวันนี้ทำไมผมถึงพาทุกท่านมาทำบุญตั้งแต่ต้นปีเลย ผมเชื่อว่าหลายท่านอาจจะได้ยินข่าวมาแล้วที่ว่ามีครูบาอาจารย์นะของเราเนี่ยในสายวัดท่าซุงเนี่ยท่านก็ออกมาเตือนนะครับ ออกมาบอกตลอดเลยตั้งแต่ปีที่แล้วจนถึงปีนี้จนถึงตอนนี้ท่านก็ยังออกมาบอกและออกมาเตือนอยู่บางคนไม่รู้เรื่องนะครับ บางคนก็อาจจะทราบบางคนก็อาจจะเอ๊ะเริ่มแปลกใจขึ้นมา แล้วหลายคนนะครับก็อาจจะไปดูข่าวนะหมอดูหรือว่าผู้ที่มีญาณสัมผัสพิเศษบางอย่าง ก็ออกมาเตือนแล้วออกมาบอกว่า ปีนี้เนี่ยเป็นปีที่หนักจริงๆนะและผมก็สัมผัสได้แบบนั้นจริงๆ ใครที่เชื่อนะครับก็ฟังไว้นะครับ ฟังต่อไป ส่วนใครที่ไม่เชื่อก็ไม่ได้บังคับกันนะครับ ก็ข้ามไปได้เลย ผมขอสรุปคร่าวๆนะให้พี่น้องทั้งหลายที่ติดตามกันอยู่ แล้วก็อยากจะรู้ข้อมูลชัดๆกันอีกทีว่าปีนี้เนี่ยมันจะเป็นอะไรยังไงนะครับ ก็ให้ระวังนะบอกแบบนี้ดีกว่าให้พี่น้องทั้งหลายเนี่ยระวังนะเรื่องของอุบัติเหตุเรื่องของการเสียชีวิตแบบหมู่แบบคนหมู่มาก สิ่งที่เกิดขึ้นในปีก่อนก็จะทวีความรุนแรงยิ่งขึ้น ในเรื่องของโรคระบาดแหละก็จะมีโรคที่ใหม่ๆเข้ามานะอาจจะเป็นโรคเก่าก็ได้โรคเก่าที่นานมาแล้วก็จะกลับมาอีกนะแล้วก็จะมีหลายโรคเลยเยอะแยะมากมาย กลับเข้ามาจนไม่รู้ว่าโรคไหนเป็นโรคไหน เยอะแยะโอ้โหสับสนอลหม่านไปหมด อันนี้ก็ต้องระวังนะครับ และอีกเรื่องหนึ่งเรื่องของภัยธรรมชาติ ปีนี้ก็จะทวีความรุนแรงยิ่งขึ้น ในเรื่องของธรณีสูบ ดินยุบดินสไลด์นะครับ ดินถล่มต่างๆ มากมาย แค่นี้นะยังไม่นับเรื่องของปากท้องอีกอะยังไม่นับเรื่องของสงครามเศรษฐกิจต่างๆ ที่จะตามมาในปีนี้ อย่างที่บอกนะครับ ใครเชื่อก็เชื่อไปนะครับ ใครไม่เชื่อก็ผ่านไป แต่ด้วยความห่วงใยพี่น้องนะญาติธรรมที่ตามกันมาที่ติดตามกันมา ที่อนุเคราะห์สงเคราะห์ผมมา ปีนี้นะครับผมก็อยากจะพาท่านมาร่วมทำบุญด้วยกันนะจะได้เป็นการเริ่มต้นปีใหม่ที่ดี แล้วก็ ในเดือนต่อๆไปจนถึงท้ายปีเนี่ยจะทำให้พวกท่านทั้งหลายเนี่ยมีความคล่องตัวมากขึ้น จากหนักจะได้เป็นเบา ผลบุญกุศลที่ท่านทำนี้จะได้เป็นเกราะป้องกันตัวท่านเอง และครอบครัวของท่านให้อยู่รอดปลอดภัยทั้งชีวิตและทรัพย์สินรวมถึงเรื่องของปากท้อง เรื่องของการนำมาหากิน เรื่องของทรัพย์สินที่จะมีความคล่องตัวไหลมาเทมา ในอนาคตอีกด้วยครับพอพูดมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยผมนึกถึงวัตถุมงคลอย่างหนึ่งที่เป็นวัตถุมงคลรุ่นเก่านะและทันหลวงพ่อหลายคนอาจจะเคยเห็นแต่ไม่ทราบว่าเป็นวัตถุมงคลรุ่นไหนบางคนรู้แหละเป็นวัตถุมงคลรุ่นไหนแต่ไม่รู้พุทธคุณไม่รู้ที่มาที่ไปเพราะอะไรเพราะว่าเป็นวัตถุมงคลที่เซียนใหญ่ที่คนส่วนใหญ่นี้ไม่ค่อยสนใจและที่สำคัญยังมีจำหน่ายอยู่ที่ตึกรับแขกวัดท่าซุง วัตถุมงคลชิ้นนี้นะและผมขอบอกว่าอานุภาพวัตถุมงคลชิ้นนี้เนี่ยมหาศาลจริงๆแบบที่คุณคาดคิดไม่ถึงดังนั้นแล้วสิ่งที่พวกคุณจะได้รับนะครับจากการทำบุญในครั้งนี้นะครับนอกจากบุญกุศลที่คุณทำแล้วเดี๋ยวผมจะบอกนะบอกต่อไปและสิ่งที่คุณจะได้แน่ๆก็คือวัตถุมงคลที่มีอานุภาพสูงมากนั่นก็คือวัตถุมงคลเหรียญนี้ครับนี่อันนี้เลย นี่คือเหรียญผูกพัทธสีมาเป็นเหรียญคู่นะครับปี 2520 นี่เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับวัตถุมงคลที่คุณจะได้รับกันก่อนว่าเป็นอะไรยังไงบ้างดูลักษณะกันคร่าวๆก่อนนะครับ วัตถุมงคลชิ้นนี้เป็นเหรียญอยู่2เหรียญด้วยกันเหรียญด้านหนึ่งจะเป็นรูปของหลวงพ่อวัดท่าซุง อีกด้านหนึ่งจะเป็นรูปของหลวงปู่ปานวัดบางนมโคพอพลิกด้านหลังมาคุณจะเจอกับยันเกราะเพชร แล้วก็อีกเหรียญหนึ่งคุณจะเจอกับยันนะโมพุทธายะห้อยคู่กับแถบโลหะ มีพระพุทธรูปอยู่ตรงกลางและยันที่ท่านเห็นอยู่ด้านข้างนี่คือยันของท่านท้าวมหาชมพูสำคัญมากนะครับและที่เหรียญนะครับมีเขียนไว้ชัดเจนเลยว่า 23 เมษายน 2520 ที่ระลึกผูกพัทธสีมานี่เองครับแล้วท่านรู้ไหมพิธีผูกพัทธสีมาเนี่ยวัตถุมงคลชิ้นนี้ก็ได้อยู่ร่วมพิธีด้วยแล้วคุณรู้หรือเปล่าว่าพิธีนี้เนี่ยมันยิ่งใหญ่มันสำคัญสำหรับวัดท่าซุงมากขนาดไหน เอาอย่างนี้แล้วกันพูดง่ายๆนะครับพิธีนี้งานนี้จัดขึ้นที่อุโบสถหรือโบสถ์วัดท่าซุงเป็นงานตัดหวายฝังลูกนิมิตซึ่งเรียกได้ว่าเป็นงานประวัติศาสตร์ของวัดท่าซุงจริงๆและผู้ที่มาร่วมมาเป็นประธานตัดหวายฝังลูกนิมิตนั่นก็คือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 และพระราชินี ท่านเสด็จมาทรงตัดหวายฝังลูกนิมิตและมาพร้อมกับพระสุปฏิปันโนที่เดินทางมาร่วมงานอีกมากมายอาทิเช่นแน่นอนหลวงพ่อมหาวีระถาวโรหรือว่าหลวงพ่อฤาษีวัดท่าซุงของเราหลวงปู่คำแสนเล็กคุณารังกาโลวัดดอนมูลหลวงปู่ครูบาอินทรจักรรักษาวัดบ่อน้ำหลวงหลวงปู่ครูบาธรรมชัยวัดทุ่งหลวงหลวงปู่ครูบาชัยวงศาพัฒนาวัดพระบาทห้วยต้มหลวงปู่บุตรดาถาวโรสำนักสงฆ์สองพี่น้องหลวงพ่ออุตมะวัดวังวิเวการามหลวงปู่มหาอำพันธ์วัดเทพศิรินทร์หลวงปู่พระธรรมวราลังการวัดบุพารามหลวงพ่อลักษณ์วัดศรีรัตนารามพระอาจารย์วิชาวัดศรีมณีวันท่านเห็นไหมครับ แค่พิธีและครูบาอาจารย์ที่มาเข้าร่วมพิธีเนี่ยก็กินขาดแล้วนะครับ หลายท่านรู้จักอยู่แล้ว และในงานนี้นะครับมีอีกสิ่งหนึ่งที่ลูกหลานทุกคนเนี่ยจะไม่รู้ไม่ได้เลย นั่นคือแผ่นจารึกทองคำ เดี๋ยวผมอ่านให้ทุกท่านฟังนะครับ เราพระมหาวีระมีพระราชานามว่าภูมิพลเป็นผู้อุปถัมภ์ร่วมด้วยพุทธศาสนิกชนส่วนใหญ่ สร้างวัดนี้เป็นพุทธบูชา เมื่อศักราชล่วงไปแล้ว 2,700 ปีปลาย จะมีพระเจ้าธรรมิกราชนามว่าสิริธรรมราชา สืบเชื้อสายมาจากเชียงแสนและสุโขทัย ร่วมกับพระอรหันต์จะมาบูรณะวัดนี้ สืบพระศาสนาต่อไป คณะเราขอโมทนาด้วยแต่อยู่ช่วยไม่ได้ เพราะไปพระนิพพานหมดแล้ว นี่แหละครับ เป็นที่ปลื้มปิ่มของเราลูกหลานหลวงพ่อ พิธีนี้สำคัญมากจริงๆครับ มาพูดถึงอานุภาพของวัตถุมงคลชิ้นนี้บ้าง วัตถุมงคลชิ้นนี้ เอาแบบขมวดรวดเดียวเลย ก็คือป้องกันโรคระบาด และป้องกันอันตรายทุกอย่าง ยันเกราะเพชรแน่นอนครับ เป็นยันที่หลวงพ่อฤาษีวัดท่าซุงเนี่ยขึ้นชื่อลือเรื่องมาก เป็นยันที่ป้องกันอันตรายทุกอย่างเลย โดยเฉพาะไสยศาสตร์นะครับ และอันตรายทุกอย่างเนี่ยป้องกันได้หมด ท่านอาราธนาติดตัวไว้นะครับ อาราธนาเป็นประจำ อย่าได้ขาด และอย่างที่สองนะครับ คือยันประจำองค์หลวงปู่ปาน หรือว่ายันพระพุทธเจ้า5พระองค์ เขียนไว้ว่านะโมพุทธายะ เอาแค่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า5พระองค์ ท่านคิดดูนะครับ บารมีของท่านมากมายมหาศาลครอบจักรวาลขนาดไหน เรียกได้ว่าเป็นยันครู ยันครอบจักรวาล อีกยันหนึ่งที่ท่านสามารถอาราธนาใช้ได้ทุกอย่างนะครับ พุทโธอัปปมโน อันนี้ผมขอยืนยัน และยันข้างบนเนี่ยสำคัญมากจริงๆนะครับ อันนี้คือยันท่านปู่ท้าวมหาชมพู คือเจ้าของยันนะครับที่เป็นท่านปู่ท้าวมหาชมพูเนี่ยท่านรับรองว่าใครที่มียันนี้เราอาราธนาไว้จะไม่ตายโหงครับ จะไม่ตายโหงนะ อย่างมากนะครับจะยอมให้แค่เสียเลือดนะครับ แต่ว่ากระดูกจะไม่หัก แต่ถ้าสมมุติว่าท่านถึงคราวตายจริงๆนะครับ ถึงเวลาตายจริงๆเนี่ยท่านจะให้กลับไปตายที่บ้าน หมายความว่าอะไร หมายความว่าท่านเนี่ยจะสามารถกลับไปที่บ้านแล้วสั่งเสียลูกหลานนะครับ บอกลูกบอกหลานบอกเมียนะครับนะทำพินัยกรรมอะไรต่างๆนะครับ ก็คือสั่งเสียก่อนตายได้นั่นเองครับ และยันนี้นะครับมีไว้ป้องกันอันตรายจากอุบัติเหตุและโรคระบาด ถ้าเกิดมีโรคระบาดเกิดขึ้นนะครับ ขอให้ทุกท่านนะครับ ใส่บาตรอุทิศส่วนกุศลให้ท่านปู่ท้าวมหาชมพูนะครับ แล้วก็ท่านจะจัดหลีกให้ หลายคนไม่ทราบนะครับว่ายันท้าวมหาชมพูเนี่ยมีที่มาที่ไปอย่างไร เดี๋ยวผมขอพูดนิดหนึ่งแล้วกันสำหรับคนที่ยังไม่ทราบนะครับ ยันท้าวมหาชมพูเนี่ยครับเป็นตำราของพระร่วง วัตถุมงคลทุกอย่างที่หลวงปู่ปานได้สร้างขึ้น วิชาการต่างๆ หลวงปู่ปานล้วนแต่นะครับศึกษาและนำมาจากตำราพระร่วงนั่นเองครับ ต่อมานะครับเมื่อหลวงปู่ปานท่านมรณภาพเนี่ย อาจารย์แจงที่อยู่สวรรคโลกเนี่ยท่านก็นำตำราเนี่ยเอาไปทำวัตถุมงคลต่อ นะพอหลวงพ่อท่านทราบหลวงพ่อก็ไปเอาคืนครับพอตอนจะไปเอาคืนปรากฏว่าอาจารย์แจงตายแล้วแต่สั่งเสียลูกหลานไว้ว่าใครที่จะมาเอาตำราเล่มนี้เนี่ยให้ไปลำดาบก่อนถ้าเกิดฟ้าผ่าปุ๊บเนี่ยก็ให้นำมอบได้นะครับส่งต่อได้ นะพอหลวงพ่อไปถึงปุ๊บทางที่รู้นะครับว่าหลวงพ่อฤาษีเนี่ยเป็นศิษย์หลวงปู่ปานแต่ว่าด้วยอาจารย์แจงเนี่ยสั่งเสียไว้ก็เลยต้องทำตามคันเป็นพระว่าจะจับดาบไปลำอะไรยังไงก็ดูไม่ดีนะครับหลวงพ่อก็เลยบอกว่าเอางี้แล้วกันขอถือดาบไปยืนกลางแจ้งสัก5 นาทีถ้าเกิดฟ้าผ่าลงมาเนี่ยก็ขอรับไว้แล้วกันนะตำรานี้ถ้าเกิดไม่มีฟ้าผ่าก็จะไม่ขอรับเอาไว้นั่นแหละปรากฏว่าหลวงพ่อก็ถือดาบครับยังไม่ทันก้าวยังไม่ทันพ้นชายคานะครับเสียงฟ้าผ่าดังเปรี้ยงนะครับหูอื้อไปหมดสุดท้ายก็ตำรานี้ก็ตกไปถึงหลวงพ่อและตำราพระร่วงนี่แหละครับเป็นที่มาของ1ธงมหาพิชัยสงครามที่ลือเลื่อง นะ2นะครับยันเกราะเพชรยันเกราะเพชรที่ทุกท่านเห็นอยู่ทุกวันนี้ก็มาจากตำราพระร่วงเช่นกันนี่แหละครับความสำคัญของยันท้าวมหาชมพูและอย่างสุดท้ายนะครับหลวงปู่ปานวัดบางนมโค ผมขอให้ทุกท่านเนี่ยให้ความสำคัญกับท่านสักนิดบางทีเราอาจจะลืมไป ว่ายังมีหลวงปู่ปานที่เป็นครูบาอาจารย์อีกองค์หนึ่งของเราอยู่คือเวลาเรานึกถึงพระโพธิสัตว์เนี่ยคนทั่วไปจะนึกถึงหลวงพ่อกวยวัดบ้านแคที่ท่านมักจะบอกว่าไม่เลือกที่รักมักที่ชังนะครับช่วยเหลือลูกศิษย์ทุกคนนะครับที่เคารพท่านท่านเป็นพระโพธิสัตว์ใหญ่ครับแต่ครูบาอาจารย์ของเราก็คือหลวงปู่ปานท่านก็เป็นพระโพธิสัตว์ใหญ่เช่นกันอันนี้เนี่ยผมอ้างอิงจากหนังสือหลวงพ่อตอบปัญหาธรรมฉบับพิเศษเล่มที่7นะครับบางช่วงบางตอนเนี่ยหลวงพ่อได้บอกไว้ว่ามีคนถามว่าหลวงพ่อครับหลวงปู่ปานท่านบำเพ็ญบารมีเพื่อปรารถนาพระโพธิสัตว์เหมือนกันใช่ไหมครับหลวงพ่อตอบว่าหลวงปู่ปานรู้นะครับว่าท่านเนี่ยเป็นพระโพธิสัตว์แต่ว่าตอนแรกๆนี่ไม่รู้ว่าเต็มหรือไม่เต็มนะครับคำว่าเต็มเนี่ยหมายความว่าเป็นปรมัตถบารมี มารู้ทีหลังก็คือเวลาทำบุญเนี่ยท่านเปล่งวาจาปรารถนาพระโพธิญาณกลางที่ชุมนุมก็คือท่ามกลางสมาคม ท่ามกลางคนหมู่มากท่านเปล่งออกมาชัดนะเสียงดังฟังชัดเลยว่าผลงานนี้ขอให้บรรลุอภิเษกสัมมาสัมโพธิญาณนั่นแปลว่านะครับหลวงปู่ปานเนี่ยท่านก็เป็นพระโพธิสัตว์ที่บารมีเต็มที่ปรารถนาพระโพธิญาณที่จะเป็นรอนะครับคิวตรัสรู้เป็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในอนาคตนั่นเองท่านทั้งหลายครับกำลังใจของพระโพธิสัตว์เนี่ยท่านไม่เห็นแก่ตนเองครับท่านเห็นแก่ความสุขของหมู่มวลชาวมนุษย์โลกนะเป็นสำคัญดังนั้นแล้วเนี่ยผมคิดว่าสถานการณ์ในปีนี้ที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยปีนี้เราต้องพึ่งพุทธคุณหลายอย่างครับเรามีครูบาอาจารย์นะในสายของเราเนี่ยอบอุ่นเป็นอย่างมากทั้งเรื่องวิชาการต่างๆแล้วก็บารมีของพระโพธิสัตว์ทั้งหลวงพ่อฤาษีและหลวงปู่ปานเราต้องพึ่งบารมีท่านครับเราต้องกราบขอบารมีท่านนะครับแล้วก็เร่งรัดในการปฏิบัติดังนั้นผมจึงสมควรเห็นว่าวัตถุมงคลชิ้นนี้เหมาะแก่ทุกท่านที่จะทำบุญเข้าวัดท่าซุงดังนั้นแล้วสิ่งที่ท่านจะต้องทำก็คือ การทำบุญบูชาวัตถุมงคลโดยผมนะครับจะเป็นสะพานบุญ คุณกับผมทำบุญร่วมกัน ใครที่อยู่ใกล้วัดท่าซุงนะครับ ท่านสามารถไปที่ตึกรับแขกไปบูชาเหรียญผูกพันธสีมานี้ได้เลย นี่เป็นตัวอย่างนะครับ อันนี้เป็นรูปตัวอย่างที่ผมบูชามาจากที่วัด1ซองใหญ่ๆนะและนี่คือรูปที่ถ่ายจากตู้บูชาวัตถุมงคลราคา800 บาท ใครอยู่ใกล้นะครับ ไปบูชาเองที่วัดได้เลย เงินตรงเข้าวัดได้เลย ส่วนใครที่อยู่ไกลไกลบ้านแล้วอยากทำบุญ คุณผ่านผมได้ ผมเป็นสะพานให้ เงินทุกบาททุกสตางค์เข้าวัด ค่าส่งผมส่งให้คุณฟรี ผมส่งให้คุณฟรีไม่มีค่าจัดส่ง ถือว่าผมทำบุญถวายหลวงพ่อ พวกคุณและผมนะครับ ร่วมกันช่วยพระพุทธศาสนา หาเงินเข้าวัด ช่วยวัด ทำบุญทุกอย่างกับวัดท่าซุง เงินทุกบาททุกสตางค์ที่ท่านบูชาวัตถุมงคลให้ท่านตั้งกำลังใจว่าให้ทำบุญนะครับ ขอเอาเงินเนี่ย800 บาทเนี่ย ทำบุญกับวัดท่าซุงทำบุญทุกอย่างกับวัดท่าซุง สังฆทานอานิสงส์เยอะมากนะครับ ธรรมทานอันนี้ก็อานิสงส์สูง วิหารทานแล้วก็ทานต่างๆในพระพุทธศาสนา นะไม่ว่าเป็นถวายเพลพระต่างๆที่วัดท่าซุงทำทั้งหมด ท่านได้ร่วมทั้งหมด ท่านทั้งหลายจะจอง1องค์ทำบุญ1องค์3องค์5องค์10องค์ แล้วแต่ความศรัทธาครับ ผมเป็นสะพานให้ ผมอาจจะเปิดสะพานบุญเนี่ยประมาณ 3-4 วันนะครับ เพื่อรวบรวม แล้วผมก็จะเดินทางไปที่วัดเช่าทีเดียวแล้วส่งให้กับทุกท่าน เอานี้นะครับ ท่านทั้งหลายนะครับ คนที่เป็นลูกค้าเก่าติดตามกันมานานรู้ใจกันอยู่แล้ว แอดไลน์นะครับสำหรับคนที่มาใหม่ แอดไลน์มานะครับ เราเพิ่มเพื่อนกันในไลน์แล้วสั่งจองในไลน์รายการสะพานบุญ เหรียญผูกพัทธสีมาปี 20 รับกี่เหรียญแจ้งฟิล์มได้เลยครับ เดี๋ยวฟิล์มรับออเดอร์อยู่หลังบ้าน ยังไงเจอกันนะครับ ขออนุโมทนาบุญล่วงหน้ากับทุกๆท่าน นะและขอให้ผลบุญนี้ส่งผลให้ท่านทั้งหลายที่ร่วมบุญกันมาเนี่ยนะตลอดทั้งปีเนี่ยขอให้ราบรื่น ขอให้ปลอดภัย ขอให้แคล้วคลาดนะจากสิ่งไม่ดีทั้งหลายทั้งปวงไสยศาสตร์ตอนนี้มาแรงมากนะครับ หลายคนไม่ทราบนะครับ คนไม่มีที่พึ่งนะครับ ไปพึ่งไสยศาสตร์ เราก็มีครูบาอาจารย์นะครับ มีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ พระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งนะครับ กราบอนุโมทนาบุญกับทุกท่านครับ สวัสดีครับ